สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามกันในเรื่องกระแสขายข่าวนะคะ กระแสขายข่าวไม่พอ วันนี้มีกระแสสายลับนะคะ ในคดีนี้มันน่าติดตาม เพราะมีหลายตอน มีทั้งตอนมีตอนต้น ตอนกลาง ตอนปลาย แล้วก็ตอนระทึก ตอนนี้มันอยู่ในช่วงตอนระทึกนะคะว่ามีกระแสขายข่าว มีกระแสสายลับมีกระแสประจาน มีกระแสแฉนะคะ เราจะเห็นตอนกลางคืน หรือว่าตอนเช้าๆก็จะมีรายการแฉจากคนวงใน พอรายการแฉเสร็จก็มีรายการสงสัย มีรายการสงสัย YouTube ข้างกายมาวันนี้มีรายการกระแสคัด YouTube ดีเด่น เห็นไหมคะว่าแต่ละเกมแต่ละช็อตนั้นมีความหมายทั้งหมด พอตอนนี้มาถึงรายการคัด YouTube ดีเด่น ทุกคนรู้ไหมคะว่าการคัด YouTube ดีเด่นบ่งบอกเป็นที่ไปที่มาของอะไรได้ เริ่มพวก YouTube ทั้งหลายเริ่มรู้ชะตากรรมแล้วนะคะว่าใครจะอยู่ใครจะไป ความผิดนั้นจะมาโดยง่ายๆว่าคุณมีข้อหาขายข่าว ที่ทราบมาก็จะโดน 5 คนแล้วนะคะว่าได้มีการขายข่าวกันเกิดขึ้น จริงไม่จริงไม่รู้ก็รอดูเขาจัดอันดับยูทูบเบอร์ดีเด่นกันนะคะยูทูบเบอร์ข้างกายอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ได้สำคัญสำหรับพวกเราประชาชนที่สนใจติดตามคดี แต่มันมีความสำคัญกับจำเลย เพราะว่าตอนนี้จำเลยโดนศึกประจานศึกแฉศึกข่าวลือ สงครามข่าว เราสรุปได้เลยว่าตอนนี้เขาโดนกระแสอยู่ในช่วงสงครามข่าวว่าเขาจะโดนศึกนอกหรือศึกในประชิดเข้ามาก่อนกัน ตอนนี้ระหว่างที่UNSEENเคยพูดไว้หลายๆช่องว่าจะมีการมีสงครามข่าว มีสงคราม FC แล้วสงคราม FC มาในหมวดเรื่องอะไรในเรื่องสงครามข่าวนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นสงครามข่าว อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นสงครามแฉ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ฝ่ายทนายก็เป็นการแฉเรื่องผลงาน ฝ่าย ฝ่ายจำเลยก็ทำสงครามประจาน แต่ถามทุกคนถามสิว่า ตั้งแต่ เอาง่ายๆเลยนะคะให้เราดูตั้งแต่ ตอน ทนายยังไม่เข้ามาตอนยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ ว่าเขาโดนอะไร เขาโดนแต่สงครามข่าวตลอด เราจำข่าว หมายจับวาเลนไทน์ได้ไหมคะตอนนั้นทนายยังไม่เข้ามา หมายจับวาเลนไทน์จำเลยหนีหัวซุกหัวซุน จริงไม่จริงไม่รู้แต่กระเจิดกระเจิงก็เพิ่มดีกรีความกลัวความหวั่นวิตกไม่มั่นใจ ก็จนถึง ทนายลงมาเองในระหว่างก่อนที่ทนายจะลงมาก็มีการ ต้องตอบคำถามก่อนต้องมีนู่นมีนี่ข้ามไปในระหว่าง หมายจับวาเลนไทน์หมายจับนางฟ้าเทวดานางฟ้าเห็นไหมคะนั่นก็หนึ่งข่าวแล้วมา อยู่ มาถามว่า ทนายทำอะไรบ้างไม่คุ้มค่าจ้าง แล้วถามสิ ว่าทุกเหตุการณ์ทั้งหมดถ้าไม่มีทนาย คุณโดนใส่กุญแจมือต่อหน้าลูกเต้าครอบครัวคุณแล้วใช่หรือไม่แล้วเป็นเหตุที่คุณกลัวคุณไม่อยากให้ลูกคุณเห็นว่าคุณโดนใส่กุญแจมือต่อหน้าต่อตาหรือพูดง่ายๆว่าไม่อยากถูกจับที่กกอกและถามสิว่าทนายเขาช่วยอะไรคุณบ้าง ทนายเขาใช้แผนสับขาหลอกให้คุณใช่หรือไม่ เขาให้สัมภาษณ์ เขาไม่ได้ให้สัมภาษณ์เขานัดนักข่าวนัดพวกยูทูบเบอร์ว่าเดี๋ยวจะแถลงข่าวเย็นนี้ แต่ในระหว่างเย็นนั้นที่รอการแถลงข่าวนักข่าวมาอะไรมา คุณหนีออกหลังบ้าน คุณหนีไปกรุงเทพ แล้วถามว่าแผนการตรงนี้ ทนายเขาวางแผนให้คุณใช่หรือไม่ไม่ให้คุณโดนจับในระหว่างทางที่จะไปเข้ามอบตัวเห็นไหมคะ แล้วพวกคุณ พวก ไอ้เตี้ยไอ้ต่ำอะไรก็ไม่รู้มาประจานเรื่อง เงินโอนเข้ามูลนิธิ นู่นนี่นั่น ถามว่า ตอนนี้คุณใช้มาประจานเขาแล้วเดี๋ยวอีกสักพักคุณก็คงจะได้หมายแน่นอนเพราะคุณใช้ประจานอย่างเดียวแต่คุณไม่มีความจริงออกมาพูดไม่มีความจริงออกมาสู้คุณใช้แต่วลีวาทกรรมในการพูดว่าเขา ได้เงินไปแล้วเป็นสิบสิบล้านไม่มีผลงานอะไร นั่นคือ ในเรื่องความใจถึงหรือความตรงต่อหน้าที่เรื่องฝีมือทนายตั้มไม่เป็นรองใครแน่นอน แต่ พวกคุณ มีเจตนาร้ายที่จะทำลายจะดิสเครดิตทนายในเรื่องนี้โอเคแหละทนายเป็นทนายสายดำก็จริงแต่ถึงเขาจะสายดำยังไงแต่เขาก็ชัดเจนในบทบาทและหน้าที่และในเม็ดเงินตรงนั้นของเขาถือว่าคุณตกลงจ้างเขาจะด้วย วิธีช่องทางใดไม่รู้เราไม่ทราบแต่ คุณต้องชัดเจนให้เหมือนกับทนายเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าทนายถ้าไม่มีค่าจ้างไม่มีค่าตัวเขาไม่มาทำแล้วไม่ต้องมาบอกว่า เขารู้หรือไม่รู้หรือว่าจำเลยฉลาดกว่า งานนี้ จำเลยเป็นรองทนายหลายช่วงตัว UNSEEN บอกได้เลยว่าจำเลยเป็นรองทนายหลายช่วงตัวแม้แต่บริวารคนรอบข้างเขาก็ระดับปัญญาชน ของคุณมีปัญญาชนมีเข้ามาก็มากอบโกยผลประโยชน์มาเสวยสุขบนช่องทางบนโอกาสของคุณ ที่คุณเป็นต้นเรื่องให้เขาได้หากินได้เท่านั้น แต่ <coughs> ของคนทีมงานของทนายเขาอยู่ได้ เขาอยู่ได้เขามีค่าตัวพวกตัวเขามีราคาเขาไม่ต้องมารอให้ใครเลี้ยง พวกเขามีปัญญาเขาหาเลี้ยงกันได้เขามีช่องทางในการทำมาหากินบนเส้นทางนี้ คือผลประโยชน์เอื้อกันแต่ของคุณนี่คุณรับคนเดียวลูกน้องคุณถึงได้ระส่ำระสายถึงได้มีการขายข่าวกันเกิดขึ้นและถามว่ามีการขายข่าวเกิดขึ้นจริงไหมก็คงจะจริงจากเหตุการณ์ปัจจุบันเหตุการณ์จากการที่วางตัวไม่เสมอต้นเสมอปลายของคุณเพราะความเห็นแก่ตัวเพราะความมักได้ของคุณนี่แหละทำให้มันเกิดปัญหาเช่นนี้ขึ้นมาแล้วถามว่าดูสิตอนนี้ทุกคนดูสิว่าคนข้างกายเขาแม้แต่สายเลือดแม้แต่อะไรดูพฤติกรรมที่เขาแสดงออกสิวันนี้แรบบิทออกมา ไลฟ์สด ก็มีคนไปพูดก็ด่าเอาว่า ไม่ใช่สักแต่อย่าพูดอย่ามาพูดอย่างงู้นอย่างนี้เขาบอกครอบครัวเขาไม่มีความสุขเพราะ FC เห็นไหมคะว่าเขาฉะฉาน จัดเจนขนาดไหนในการพูดจาเขาก็ไม่ได้ให้เกียรติ FC เขาก็ไม่ได้เกรงใจ FC นะคะว่าพวกคุณไปสนใจเขาเองและไปทำให้ครอบครัวเขาเดือดร้อนเห็นไหมคะเขาบอกครอบครัวเขามีปัญหาเพราะ FC มาแซะมาพูดต่างๆนานาทำให้บ้านเขาไม่มีความสุข ทุกคนฟังไว้นะคะนี่คำพูดของแรบบิท แล้วดูยายสำคัญ ตอนนี้ยายสำคัญเห็นไหมคะว่ายายสำคัญไม่ไลฟ์สด เพราะอะไรถึงไม่ไลฟ์สด คือคนเรามันทุกข์ใจมันห่อเหี่ยวหัวใจ มันไม่มีฟีลลิ่งนั้นที่จะมาไลฟ์สดที่จะมาพูดอะไร เขาถึง ไม่ไลฟ์สดแล้วเขานั่งหน้าเศร้าก็น่าเห็นใจนะคะ <coughs> ว่าเขา ครอบครัวเขามันใกล้วาระสุดท้ายและถามสิ ว่าจำเลยคุณพูดอย่างนู้นพูดอย่างนี้แต่ถามว่าคุณต่อสู้คุณดิ้นรนมาตลอดในเรื่องหาทนายและในเรื่องการต่อสู้ ไม่ว่าจะสังคมรอบนอกไม่ว่าจะสังคมโซเชียล คุณต้องมีมือฟาดคุณต้องวันหนึ่งคุณต้องแบ่งหน้าที่คุณต้องมาตั้งให้คนนู้นเป็นเจ็ดประจันบานให้คนนี้เป็น รอบในรอบนอก คุณต้องให้คนมาสอดส่องดูแลไปทำลายฝ่ายตรงข้ามทางนู้นทางนี้ถามว่าถ้าคุณไม่ผิดจริงคุณใสสะอาดจริงคุณจะสร้างเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาทำไม จุดยืนของคุณจริงๆคุณคือ ทุกคนมองให้ออกนะคะว่าเขาแคร์ที่สุดคือกระแส FC ยอดไลค์ยอดแชร์มันจะตกมันตกมันมีผลอะไรเห็นไหมคะ ถ้า เหมือนถ้าเขาถูกโดนจับที่กกอกหรือกระแสเขาถูกตำรวจจับ อะไรอย่างเงี้ยกระแสตก เขาแคร์ที่สุดคือการที่จะหลอกไม่ได้จะหลอกให้โอนไม่ได้บีบน้ำตาไม่ได้เพราะทุกคนรู้ความจริงว่าเขาเป็นคนผิดนี่แหละสิ่งเหล่านี้แหละที่เขากลัว เขาถึงไม่อยากเจอไม่อยากเกิดขึ้นเพราะเส้นทางนี้ เขาหากินได้ง่ายและไม่ต้องใช้ความรู้ไม่ต้องใช้ความสามารถเขาแค่ใช้น้ำตาเท่านั้นแต่เราไม่รู้ว่าเขาโดนบังคับมาหรือเขาตั้งใจทำด้วยตัวเขาเองนี่เราก็ต้องเฝ้าติดตามไปแต่เราเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการตายของน้องชมพู่มันผิดปกติ มันมีเงื่อนงำ มันมีที่ไปที่มา นี่แหละเราถึงต้องยุติเหตุการณ์นี้ให้ได้เร็วที่สุดไม่ให้มันยืดเยื้อไม่ให้มันเป็นภัยต่อสังคม เพราะฉะนั้น พวกเราทุกคนมีส่วนช่วยกันถ้าเราพูดไม่ได้เราส่งข้อมูลให้คนที่เขากล้าพูดที่เขาอะไรเราอย่าถือว่าเรามาฟังเพื่อเอามันเอาฮาเราทุกคนช่วยกันค่ะ เราเห็นไหมคะว่าตอนนี้ความจริงมันออกมาแล้วมันก็ไม่ได้ผิดจากที่เราสงสัยถามระหว่างสงคราม FC เนี่ยสาดกันไปสาดกันมาใครได้ประโยชน์พวกเราคนดูเราได้ประโยชน์และเราเห็นทิศทางของขบวนการนี้ว่ามันจะจบลงยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ระหว่างนี้ UNSEEN ก็ทำคลิปให้ฟังไปพลางๆก่อนนะคะ เพราะว่ายังใหม่อยู่แล้วชั่วโมงไม่ได้อะไรไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรยังไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะคะ พูดเป็นอย่างเดียว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ